อ่ะสู่เขาหนุ่มเมืองศรีบ้านเฮามันแรง สู้สู้ สู่เขาสู้เขา บ้านเฮามันแรง เอาพี่น้อง สงับสะเงยกับว่าเป็นหยัง ดำเลยค่ะดำ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุขคนนะคะ พบพอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องอีสานคนไกลบ้านนะคะ พบพอกับน้องก้อยคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้นะคะเฒ่าแก่ไหมา เอาพันธุ์สตรอเบอรี่นะคะ ไปถิ่มค่ะพี่น้อง เป็นตะลิโตนเขาแห้งหลาย พี่น้องเบิ้ง นี่ค่ะ พันธุ์นี้นะคะ สายพันธุ์ชุกชังนะคะ ที่ก้อยมาปลูกไว้เนาะเพราะว่ามันหลายแล้วนะคะก็เลยสิเอาไปถิ่มค่ะพี่น้อง เลยสิได้เอาไปถิ่มนะคะ อู้นะคะ เมืองสีกับถอนอยู่เอาใส่รถแล้วค่ะพี่น้องเบิ้ง นี่ เอาไปถิ่มทงหน้าเด้อว่าสันว่ะ มาค่ะพี่น้อง นี่ ถ้าบ้านเฮาก็สิขายได้หลายตังค์เลยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแน่ ออกดอกแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ให้เป็นหน่วยเนาะ เป็นหน่วยหน่อยๆแต่ว่าบ่ได้ผสมเกสรอาหารนะคะ ก็เลยไม่โตนะคะเฮาก็สิได้เอาไปถิ่มใส่หน้าเขาอีกแล้วค่ะพี่น้อง เสียดายแห้งค่ะ มาค่ะพี่น้องเฮามาเอาพันธุ์สตรอเบอรี่สายพันธุ์ชุกช่างไปถิ่มน้ำกันค่ะ ย่างหลายเลยค่ะยาวเลยนะคะ ที่ก่อยมาไทยให้เบิ้งว่าอาทิตย์ใดเนี่ยวันนี้เราว่ามันหลายโพดนะคะถ้าบ้านเฮาก็สิขายราคาแพงเนาะพี่น้องเนาะเบิ้งแต่เสียดายหายนะคะนี่ เอาใส่รถอยู่น้ำไปถิ่มค่ะนะ เบิ่งแน่ อันนี้เสี่ยวสายพันธุ์เมอริคิงมาปลูกพี่น้อง พี่น้องถอนไปถิ่มค่ะ น่ารักเหลือเกินแต่ว่าต้องทิ้ง
สาวเมืองขอนกำลังขนใส่รถพี่น้อง นี่หนุ่มเมืองศรีเต็มแล้วครับ แต่เสียดายครับเนาะ บ้านเฮานี่หลายบาทอยู่พี่น้อง อันนี้บ่
ใส่กระถาง
ขนาดบ่ใส่ปุ๋ยนะนี่ ถ้าใส่กระถางปุ๋ยใส่นี่แตกเป็นพุ่มงามป่านนี้ พี่น้อง เหลือน้อยเดียวกันแล้วนะครับ อีกคนละสองเที่ยว บรรยากาศในเฮาฮ้อนพี่น้องมื้อนี้อบอ้าว แดดจัดเลยมื้อนี้ แดดคัก แดดคักแดดแน่ หนาวก็หนาวคักหนาวแน่ ในเฮาประมาณ30กว่าองศาอยู่ดอกพี่น้อง30 40พุ่นละ ไป พอละ ไปพี่น้องไปทิมกันครับ ไปพี่น้องขนไปทิมเลยครับผม สาวเมืองขอนขนไปแล้ว แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย แถวนี้ทั้งเมดเลยครับผม นี่ครับพี่น้องแถวนี้ทั้งเมดเลย ยาวไปสุดพูนเฉพาะฟังนี่ ฟังนี่ยังเอาอยู่ครับ นี่ครับของนมเมืองสี ไปพี่น้องครับไปทิมกันเลยครับผม เอาไปทิมทงหน้า
ก็โดนแล้ว
ไปพี่น้องเอามาทิมอยู่ ทงหน้าครับพี่น้อง สาวเมืองขอนกำลังอยู่ไป แข็งแรงครับ สาวเมืองขอนแข็งแรงขนาดพูดนะครับดันไปเนี่ย ดินมันโลมเนาะ เทแถวนี้ก็ได้ แถวนี้ก็
พี่น้อง สู้ๆค่ะ
เทโอ้ยเอามาทิมมาสั่นเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็50 60 บาทก็ได้นี่
แมน
20 บาทก็ได้เนาะย่างไม่ได้ขายเนาะ ใส่กระถางใหม่
20 บาทนี่เล่นตามกันเอาเลยล่ะ งามปะนี่
งามครับขนาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
เนี่ย เบิ่งพี่น้อง เป็นแต่ละโตนคักแน่ถ้าเป็น
เอามาถิ่ม
มานเฮาทางละ50 บาทก็บ่อยู่ดอกเดะนี่
แม่น เพีย มันดีแดดเด้อพี่น้องเด้อแดดแห้ง
อ่ะสู้เขาหนุ่มเมืองศรีบ้านเฮามันแรง สู้สู้ สู้เขาสู้เขา บ้านเฮามันแรง เอาพี่น้อง สงับสะเงยก็บ่เป็นหยัง ดำเลยค่ะดำ
โอ้
น่าเสียดายแห้งเนาะ
น่าเสียใจมากนะครับ ไปพี่น้อง
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไปแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องกะ
เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
มาถอนนั่นพันธุ์สตอไปถิ่มนะคะ พี่น้องเพราะมันหลายแห้งโพดค่ะ พี่น้องเบิ่งถ้าเอาไปขายอยู่ไทยเฮาเนาะค่ะใส่กระถางก็คงจะได้ราคาดีเนาะพี่น้องเนาะเสียดายแห้งเนาะ
บ่ต่ำกว่า50บาทแน่นอนครับ
บักหลายหนึงค่ะ
ใส่กระถางใหญ่ๆอันนี้เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ถอนออกเมดเลยพี่น้อง ครับพี่น้องคลิปนี้หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนหรือว่าก้อยกับเดนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าให้พรไหมพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ